สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้แม่บรรสิขึ้นโคกหาเห็ดนะจ้า กะต่าพร้อม ชุดพร้อม เตรียมแล้วค่ะ เตรียมสิไป มื้อนี้ปิดร้านเด้อค่ะ ปิดร้าน 1 วันนะคะ สิไปเก็บเห็ดค่ะ ไปจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าแม่บรรสิได้เห็ดบ่มื้อเนี่ย ตามไปลุ้นกันนะจ้า จ้า ตอนนี้เฮาก็มาฮอดโคกแล้วเด้อจ้า เบิ่งรอบๆ ทิวทัศน์ มื้อนี้แม่บรรสิไปจั่งใด สิเป็นลมบ่ ไปเบิ่งเด้อจ้า ไปลุ้นกันนะจ้าว่าแม่บรรสิได้เห็ดบ่มื้อนี้ เอาใจซ่อยแม่บรรเด้อจ้า ไปจ้า เห็ดถ่านจ้าพี่น้อง ดำปีปี เฮาบ่ได้เห็ดละโงกนำเพิ่น เอาแม่นเห็ดเผิ้งด่างแหจ้ะ ไปก้อย คือบ่หมานเห็ดละโงกคือเพิ่น เห็ดหน้าขาวจ้ะ โอ้ย เฒ่าแล้วพร้อม โอ้ย งามอยู่จ้ะ โอ้ย ได้แต่เห็ดขี้ร้ายเนาะพี่น้อง บ่ได้เห็นงามๆ คือเพิ่นเนี่ยจ้า แม่บรรเนี่ย จ๊ะเอ๋ พี่น้องคะ มื้อนี้แม่บรรได้เห็ดละโงกแล้วจ้า เก็บสิคะ รออะไรล่ะคะ โอ้ย นอนนอนนอน บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้อง เก็บเอาเลยจ้า นี่จ้า เฮ้ย ดีใจคัก ละโงกเหลืองจ้ะ เอาโลดเนาะจ้ะ จ๊ะเอ๋ ฉันได้เห็ดก่อจ้า เห็ดก่อหนึ่งดอก ชึบ จ๊ะเอ๋ งามอยู่จ้า เอ้ย ดอกบักใหญ่ หาต่อนะจ้า หาต่อ เคลียร์ต่อกันเด้อจ้า เจอแล้วจ้าพี่น้อง ไก่ไก่จ้า งามๆ เลยจ้า โอ้โห โอ้โห หาทางนี้ดู นี่ โอ้ เฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ คานเอาในนี่แหละ คานหากันเด้อ มีอีกบ่ เดี๋ยวเราจ้า สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ส่ำนี้ก็หมานแล้วจ้า เบิ่งกะต่าแม่บรรดูเนี่ย งามบ่เนี่ย ได้เห็ดกอดอกหนึ่ง โอ้ย เอาบ่ได้แล้ว พอแล้ว เป็นเชื้อมันนี่ละ ไปหาต่อจ้า เฮ้ย เห็ดเผิ้งแดงจ้า มาเฒ่าแท้ เฒ่าก็สิเอาจ้า โดนๆ มาเทื่อนึง เอาให้เบิดละจ้า เห็ดผึ้งแดง แต่เบื่อเด้อจ้านี่ กินบ่ได้เด้อจ้า บ้านหมู่ข่อยบ่กินเด้อจ้า นี่เห็ดเบื่อ น่ากลัวจ้า จ้า พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเห็ดอันนี้เด้อจ้า บ่รู้ว่ากินได้บ่เนี่ย นี่จ้า เบิ่ง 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 นี่จ้า กินได้บ่เนี่ย โอ้ย กินได้บ่น้อ กินบ่ได้ดอกมั้ง นี่จ้า ท้องเบิ่ง บ่เอาดอกนะจ้า หลายอยู่ แต่บ่กล้ากิน ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อจ้า สิได้งวดลุ้นสิได้เก็บ หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่ แต่ว่าบ่เคยกินก็บ่เอานะจ้ะ เจอแล้วค่ะ พ้อแล้วค่ะ ละโงกจ้า ปาด อยู่เป็นแป้นพี่น้อง อยู่กับหนทางเลยจ้ะ เบิ่งให้จ้ะ อยู่กับหนทางเลย สิเป็นของ ถ้าสิเป็นของเฮา ก็สิเหลียวเห็น ขนาดอยู่กับหนทางเด้เนี่ย คือมีหน่อยแท้นี่ จ้าพี่น้องเบิ่ง มาอีกแล้วจ้า ซาลาเปาจ้า งามๆ ชึบ น่ากิน น่าเกลีย โอ้ย ผึ้งแดงจ้า ขางามๆ เลยจ้ะ พอแล้วจ้า เห็ดเผิ้งไตไก่ โอ้ย มาทีไรไม่ผิดหวังเลยจ้า เห็นบ่จ้า แต่ว่ามันเฒ่า โอ้ย เฒ่า เอาบ่ได้เลยพี่น้อง สมพอกินฮอด กินฮอดได้ดอกเดียว จ้า พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ล่ะจ้า ตาน้อยๆ นี่ก็ได้หลายเติบจ้า เมื่อยคักพี่น้อง วินโคก ไปต่อบ่ไหว ใจสั่นแล้ว สิกลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวไปกินแกงเห็ดกันนะจ้า ไปจ้า กลับบ้านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ